โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งไฟท้ายรถตู้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวทดสอบระบบนะก่อนส่งกลับนะครับ เปิดไฟหรี่นะครับ เห็นว่าไฟหรี่นี่ติดครบนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็ครบนะทุกเม็ดนะฮะ อันนี้ก็ครบเหมือนกันนะครับ ค่อยๆไล่เรียงกันไปนะฮะ นี่อาการเสียที่แปะมานะครับ หรี่โอเคนะครับ เบรกครับ เบรกก็จ้าแบบนี้เลยนะครับ ในเม็ดเดียวกันนะ เปลี่ยนความต้านทานใหม่นะครับ ต่อมาฮะ ไฟเลี้ยวครับ อันนี้ไฟเลี้ยวขึ้นเต็มแผงนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ เปิดไฟถอยครับ โอ้โห ไฟถอยกินตามากนะครับ เป็น LED สีขาวนะฮะ แบบนี้ฮะ ปิดไฟถอยครับ ปิดเลี้ยวฮะ ปิดเบรกครับ เดี๋ยวหรี่ ปิดหรี่ครับ เรียบร้อยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวแพ็คส่งให้นะครับสำหรับ2ดวงนี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้ไฟท้ายสไตล์นี้อยู่นะฮะเป็นไฟแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโคมดำโคมแดงไฟหน้านะครับและไฟท้ายทุกรุ่นนะครับ ส่งมาซ่อมได้เรารับซ่อมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ